สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับโอมมี่อีกแล้วนะครับที่ Nissan Emperor บางแคนะครับวันนี้โอมมี่นะครับได้ฤกษ์ดีมาเตรียมรถไว้ส่งมอบลูกค้านะครับเป็นตัว All New Nissan Kicks นะครับรุ่น วี แอล นะครับตัวนี้จะเป็นตัวสีเทาหลังคาดำนะครับราคาตัวรถอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับโปรโมชั่นโอมต้องบอกก่อนว่า ตัวนี้นะครับลูกค้าดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อน สี่ ปีหรือว่า สี่สิบแปด เดือน ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นนะครับแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับค่าจดทะเบียนป้ายขาวฟิล์มเซรามิกต่างๆชุดแต่งเรียกได้ว่าครบครันเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวโอมมี่ขออนุญาตพาชมตัวรถนะครับ อันนี้เตรียมส่งมอบเดี๋ยวสักพักลูกค้าก็มารับแล้วนะครับตัวนี้นะครับล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบเจ็ด แบบนี้นะครับเป็น two-tone นะครับสวยงามมาก นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับแล้วก็อย่างที่โอมบอกเมื่อกี้ตัวนี้จะเป็นสีเทาหลังคาดำนะครับลูกค้าหลังคาด้านบนเป็นสีดำมาจากโรงงานนะครับ คิ้วกันสาดนะครับโอมติดให้ลูกค้าสี่ชิ้นเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ถังน้ำมันอยู่ด้านนี้นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับด้านหลังด้านหลังโอมีใส่ถาดท้ายวางสัมภาระให้นะครับตัวนี้ พลาสติกยังไม่ได้แกะออกนะให้ลูกค้าแกะเองนะครับ สวยงามมากๆ เดี๋ยวพามาชมข้างในตัวรถนะครับ ด้านในตัวรถตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับลูกค้านะครับน้ำมันเติมให้เรียบร้อย ซื้อรถกับโอมนะครับซื้อรถกับโอมมี่นะครับโอมมี่จัดให้ทุกอย่างนะครับวันรับรถลูกค้านะครับลูกค้าขับใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆไม่ต้องทำอะไรเพิ่มไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มนะครับ ก็เดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยนะครับเดี๋ยวเชิญด้านหน้ารถเลย นะครับ ขออนุญาตให้เห็นป้ายแดงก่อนนะครับ ต้องบอกเลย ต้องบอกลูกค้าเลยนะครับว่าลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ Nissan Kicks ตัวนี้นะครับหรือว่ามีแผนจะซื้อรถโทรมาสอบถามโอมี่ได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด หก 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 ห้า ห้า สี่ นะครับ โทรหาโอมี่โดยตรงที่เบอร์ที่โอมี่เบอร์ส่วนตัวได้เลยหรือว่าจะ add ไลน์จากเบอร์โทรก็ได้นะครับ inbox เข้ามาสอบถามก็ได้นะครับหรือว่าจะติดตามโอมี่จากช่อง YouTube โอมี่ Nissan โปรเทพนะครับฝากติดตามให้ด้วยนะครับท่านไหนสนใจก็อย่าลืมโทรมาสอบถามนะครับถ้ามีแผนจะซื้อรถอยู่แล้วก็รีบจองรีบจัดไฟแนนซ์นะครับจะได้ต่อคิวล็อกรถให้ครับจะได้รับรถป้ายแดงสวยๆแบบนี้ประหยัดน้ำมันแบบนี้นะครับไปใช้นะครับอ่าเดี๋ยวโอมี่ขออนุญาตฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอมาสัมภาษณ์ลูกค้าอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ